ทำไมคุณแบงค์ถึงเลือกลงทุนร้านไก่ทอดเปิดกลางสยามครับ
เพราะทำเลนี้มัน traffic ค่อนข้างเยอะฮะแล้วเราได้ลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในย่านนี้เป็นที่รู้จักของคนแถวนี้แล้วกันครับแบรนด์นี้เหรอฮะคือแบรนด์นี้ success มาทั่วโลกแล้วกันเขาเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ผมมองว่าน่าจะระดับต้นๆของเกาหลี เพราะตั้งแต่ปี
อืม
1982 ที่แบรนด์ถือกำเนิดขึ้นมา ตอนนี้มีสาขาอยู่ประมาณ 3,000 ทั่วโลก และที่เนี้ยเป็นสาขาแรกที่ไทยที่เราเปิด ซึ่งเรามองถึงแบรนด์ก็มีตั้งแต่อเมริกา UK ไทย แล้วก็บรูไนออสเตรเลียเนาะ เมนูส่วนใหญ่ของเราจะเป็น original ของเกาหลี ส่วนใหญ่จริงๆที่เกาหลีเขาจะกินไก่เป็นตัว แล้วเอามาหั่นเป็นชิ้น
อืม
ก็จะได้มี 18 ชิ้น คือเป็นเซตใหญ่สุดของเราเส้นนี้เป็น
แบบนี้ครับ
half ครับเป็นครึ่ง แป้งของเราก็จะมี 2 แบบเป็นแป้งต้นตำรับ มันจะกรอบน้อยกว่าแบบ crispy นิดนึง ข้อแตกต่างของเราคือ 1 เราหมัก 24 ชั่วโมงครับก่อนที่จะเอามาทอด แล้ว ingredient เครื่องปรุงทุกอย่างซอส แป้ง ผงหมักทุกอย่างเรานำเข้ามาจากเกาหลีทั้งหมดครับ แม้แต่ cheese ball cheese stick ผงชีสอะไรพวกนี้ก็นำเข้าหมดครับ รับประกันว่ามาตรฐานเราสูงแน่นอน ในราคาที่สามารถเข้าถึงได้ อย่างเช่นข้าวผัดกิมจิเพียง 99 บาท ไม่ถึง100ครับ
สนใจมากินต้องมากินที่ไหนครับ
สยามสเคปชั้น 3 ครับผมใช่
ลองมาชิมกันดูนะครับอร่อยแน่นอนครับผม patrixtrade ครับ